มาครับมื้อนี้พามาเบิ่งการผสมปูนแบบสมัยก่อนนะครับ ใส่ไม้ผสมเอาใส่ไม้คนเอา ควงโซ่จักหน่อยครับควงไม้โซ่จักหน่อยก่อนสิผสมว่าซั่น <laughs> สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้พาย้อนยุคมาเบิ่งการผสมปูนแบบสมัยก่อนนะครับ แบบสมัยก่อนเอาไม้ผสมเอาเอาไม้คนเอานะครับ ก่อนผมสิฝึกเดินผ้าก่อนสิฝึกเดินเกียงก็มีเลยครับ เป็นงานแรกเป็นการผสมปูนให้หัวหน้าเพิ่นนะครับ ผสมปูนให้หัวหน้าเพิ่นก่อนสิได้ ฝึกฉาบนะครับ นี่แหละครับ คิดไปก็ย้อนไปก็คิดฮอดสมัยเก่าสมัยก่อนนะครับ สว่านตีปูนก็สิยังบ่ทันได้มีครับ หรืออาจสิมีแล้วมันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับก็บ่มีกำลังที่จะซื้อนะครับบ่มีหลากหลายคือสมัยซุมื้อนี้นะครับสว่านปั่นปูนก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ใส่แห้งใส่กำลังแล้วครับ แขนจนกล้ามขึ้นพุ่นแหล้วครับ คนเพื่อสิแตกนะครับ คันบ่ผสมเข้ากันเพิ่นก็ บ่ใส่นะครับ ให้ผมกลับมาปั่นมาคนใหม่นะครับ จนมันสิละเอียดเข้ากันดีพุ่นแหละครับ <laughs> เมื่อยหลายนะครับช่วงหนึ่งเมื่อยหลายเฮ็ดเส้นเพิ่นเว้าความหลังให้ฟังนะครับ เมื่อยหลายเฮ็ดเส้นเพิ่นใส่ถังสีถังใหญ่แหละครับ ผสมเต็มถังเลย จักเฮ็ดเส้นเพิ่นจักเฮ็ดเส้นเจ้าของครับ ผสมเต็มถัง คนก็สิยากแน่แล้วครับบัดนี้ <laughs> ให้เพิ่นไปฉาบ เที่ยงก็บ่ได้กินข้าวบัดนี้ <laughs> ศูนย์ขนาดลูกพี่ก็ได้ เจ้าของก็ยิ้มอยู่แหละครับคิดไปก็คิดฮอดนะครับ สมัยก่อนมันก็มีความม่วนไปอีกแบบนะครับ ผสมแล้วครับก็พอฉาบได้อยู่ครับ มันก็สิบ่ดี สู้สว่าน ปั่นเอาปานใดครับสิบ่ละเอียดผสมเข้ากันเท่ากับสว่านปั่นเอานะครับก็พอฉาบได้นะครับ ปูนนี่ก็อยากเก่าแหน่จักหน่อยแล้วนะครับ มาลองฉาบเบิ่งก็ เนียนอยู่ครับ มาก็อยากสูงจักหน่อยละมาก็ได้ <laughs> หัวเกือบส้นฟ้าพู้นมาสูงก็สิเฮ็ดให้เราฉาบยากนะครับ การฉาบฝ้าก็ต้องให้มาต่ำลงมาจักหน่อยนะครับ ให้หัวเราต่ำลงมาจากแผ่นฝ้าจักหน่อยนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เรา ฉาบง่ายขึ้นคล่องแคล่วขึ้นนะครับ อันนี้ก็ได้ย่อขานำนะครับเทิงฉาบเทิงย่อเอานำแหละครับ <laughs> ฮะก็งามคือเก่าแล้วเนาะบ่มีไผย่องก็ย่องกับของเอาล่ะ สมัยก่อน คิดย้อนไปก็ คิดฮอดครับ มีความสุขครับที่ได้เฮ็ดหางานมันก็ มีความม่วนซื่นหลากหลายไปอีกแบบนะครับ สมัยก่อนก็ขี่รถเมล์พู้นแหละครับ ขี่รถเมล์ไปเที่ยวไปทำงานกับหัวหน้าเพิ่นนะครับ <laughs> ยังบ่ทันได้มีรถมีลาดอกครับ ยัง มาขี่รถเมล์แล้วก็ มามีมอไซค์ครับบัดนี้ <laughs> ซ้อนมอไซค์ ซ้อนมอไซค์ไปทำงานนะครับช่วงพายขึ้นรถเมล์ก็พายติบข้าว ขึ้นรถเมล์นำนะครับ <laughs> ไปดาดแขนเขาเจ้า <laughs> ก็อยากหัวอยู่ดอกครับ ไปดาดแขนเขาเจ้าเนาะ เป็นตาหัวนะครับ แต่ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ EP นี้ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็สิขอลาขอโตไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปใหม่ EP หน้านะครับ ฝากทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ